สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ ที่เก็บไม่ว่าจะเป็นที่พันสายไฟหรือเป็นผ้าพันเทปกระดาษต่างๆเหล่านี้นะที่เพื่อนๆมีใช้อยู่ตามบ้านนะครับบางทีมันเก็บไม่เป็นที่เป็นทางวันนี้ลุงตุ้ยจะมาทำที่เก็บ ที่เก็บเป็นที่เป็นทางเพื่อเวลาเราใช้งานจะได้หยิบได้ง่ายๆนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่จะทำกันนะครับลุงตุ้ยใช้ท่อยาว ยี่สิบเจ็ด เซนเนี่ยหนึ่งท่อนนะครับและท่อยาว สิบสอง เซนเนี่ยสี่ท่อน นะครับและท่อยาว หก เซนนี้อีก สี่ท่อนนะครับ แล้วก็ข้องอ ข้องอเนี่ยสี่ตัว แล้วก็ฉากห้าทางเนี่ยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวจับท่อนี้สอง สองอันนะครับแล้วก็พุกที่ฝังเข้าไปในผนังสองตัวแล้วก็น็อตสกรูนี่สองตัวนะครับ อ่าทั้งหมดนี้ลุงตุ้ยใช้ท่อ พี วี ซี สี่หุ่นนะครับ อ่ารูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลย อันดับแรกเราก็จะมา ประกอบกันนะครับ เราจะเอาท่อหกเซนเนี่ยใส่เข้าไปในนี้นะครับ ใส่เข้าไปทุกมุมเลยเพื่อนๆจะเอาความยาวกว่านี้ก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้แต่ลุงตุ้ยจะใช้ความยาวแค่หกเซนนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับอ่าใส่เข้าไปทั้งสี่มุมเลยนะครับ อ่า ใส่เข้าไปทั้งสี่มุมแบบนี้นะครับอ่า ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆ ไม่ยากเลยแล้วเพื่อนๆนี่นะมันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้เพื่อนๆเราก็เคาะให้มันเคาะให้มันเท่ากันเลยนะครับถ้าเพื่อนจะให้ชัวร์หรือจะให้ดีเพื่อนก็ควรจะใช้ตลับเมตรอย่างนี้นะอ่ากะเอาเลยเพื่อนจะเอาความยาวออกไปเท่าไหร่ก็แล้วก็ได้นะครับแต่ลุงตุ้ยจะให้ความยาวของเขาที่ห้าเซนนะครับอ่าจากขอบนี้มาถึงปลายนี้ห้าเซนนะครับนี่ ห้าเซนแบบนี้อ่าตัวไหนที่มันไม่ถึงนะเพื่อนเราก็ปรับให้มันได้ห้าเซนนะครับเพราะว่าตัวที่เราใส่เข้าไปเนี่ย นะบางที เราเคาะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆก็ตอกให้มันเท่ากันเลยให้ได้ออกมา ความยาวทั้งหมดอ่ะตามที่กำหนดนะนี่นี่ลุงตุ้ยทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเพื่อนจะเอายาวสักสิบเซนแล้วแต่ แต่ถ้าออกยาวไปกว้างๆมากๆมันก็จะดูไม่สวยนะครับอ่าได้แบบนี้แล้วเพื่อนเราก็ทากาวรอบเลยนะครับทากาวแต่อันนี้ลุงตุ้ยทำให้เป็นตัวอย่างแต่ลุงตุ้ยก็จะทำใช้ด้วยแหละแต่นี้ แนะนำให้เพื่อนๆได้ได้ชมก่อนก่อนนะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่ข้องอเข้าไปตามขานี้เห็นนะให้มันขึ้นมาทางเดียวกันนะครับมากับตรงกลางนี้ อ่าปรับให้มันตรงแบบนี้นะอ่านี่ เพื่อนก็เล็งให้มันตรงแบบนี้ ทั้งหมดสี่อันเลยนะครับนี่แบบนี้นะ อ่าทั้งหมดสี่อันเลยใส่เข้าไป อ่ามันก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับนี่เพื่อนเห็นไหมมันก็จะเป็นสี่ สี่แฉกแบบนี้นะ อ่าเพื่อน แล้วต่อไป อ่าต่อไปเพื่อนเราก็เอาท่อที่ ที่วางต่อที่เหลือเนี่ยใส่เข้าไปทั้งสี่มุมให้มันตั้งขึ้นมาเลยนะครับ ให้เป็นฉากขึ้นมาแบบนี้เลยนี่เพื่อนเห็นไหม นี่เพื่อนมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะอันนี้คือนี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะเพื่อนจะให้ดีแข็งแรงเพื่อนก็เอากาวทากาวลงไปเลยนะครับแล้วก็วัดให้มันได้ระดับเท่ากันเห็นไหมครับแล้วเพื่อนก็ปรับสภาพให้มัน ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่พอดีเห็นนะนี่นะครับมันก็จะแข็งแรงเพื่อนทาบดูอย่างนี้นะอ่า ถ้าข้างไหนมันยัง อ่าถ้าข้างไหนมันยัง สูงต่ำเพื่อนก็ปรับกันเข้าไปให้ให้ได้ฉากนะครับอ่าอย่างนี้นะ เพื่อนเห็นไหมมันก็จะพอดีเลยแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าแบบนี้นะ หมุนดูเอาความให้มันเท่ากันให้มันตั้งฉากกันเลยนะครับ ให้มันไปทางเดียวกันทั้งหมดเท่าๆกันและ อันยาวตรงกลางนี้ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าเพื่อนเห็นไหมมันก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะนี่หลังจากนั้นแล้วลุงตุ้ยก็จะไปเจาะ ไปเจาะที่ผนัง อ่าที่เราจะแขวนนะครับเจาะนี่สองรูแบบนี้ นะครับแล้วก็ใส่พุกเข้าไป อย่างนี้นะครับ สองตัว นะครับแล้วเราก็เอาไปกดแบบนี้ เพื่อนเห็นไหม มันก็จะเข้าไปแบบนี้นะ นี่มันจะลงไป มันจะแนบมันเป็นตัวจับตรงนี้นะนี่ มันก็จะเป็นตัวจับแบบนี้กับผนังเนี่ย เพื่อนเห็นไหมมันจะจับแบบนี้เลยนะครับกับผนังถ้าเพื่อนจะให้ดีเพื่อนก็เพิ่มอีกก็ได้นะนี่ ติดทั้งหมดเลยสี่ตัวเลยก็ได้แบบนี้อันนึงอันนี้อันนึงนี่อย่างนี้สี่สมมุติสมมุตินี่เป็นผนังที่ที่เราเตรียมไว้แล้ว ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างนี้นะอ่าอย่างนี้นะถ้าเราเจาะเป็นที่ผนังไปแล้วเราก็เอาตัวนี้วางไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดมันลงไป พอกดมันลงไปปุ๊บมันก็จะไปแนบอยู่กับแบบนี้กับผนัง นะครับสมมติมันแนบไป แนบไปที่ที่ที่ผนังแล้วใช่ไหมครับเพื่อนเราก็เอาอุปกรณ์พวกเนี้ย เนี่ยเทปพวกเนี้ย ใส่เข้าไป <laughs> นี่ก็เก็บเข้าไปแบบนี้ นี่เพื่อนเห็นไหม แล้วก็เก็บเข้าไป อ่าแล้วแต่อันใหญ่ก็ใส่ตรงกลางก็ได้ นะครับนี่มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้แล้วเวลาเพื่อนใช้เพื่อนก็จะหยิบออกมาง่ายๆนะครับ นี่มันก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะ นี่เยอะแยะเลยลุงตุ้ยมีผ้าเทปท่อพันประปาอะไรก็ใส่ได้เห็นไหมเพื่อน นี่นะครับนี่ใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ เยอะแยะไปหมดเลยนี่ นี่ครับเพื่อนเห็นไหมแล้วมันก็จะอยู่ใน อยู่ในที่เราแขวนไว้ที่ตำแหน่งเวลาใช้เราก็หยิบออกมาใช้ง่ายๆนะครับแบบนี้นะอ่าอันนี้ลุงตุ้ยสาธิตให้ดูตอนที่ยังไม่ได้ติดนะครับเดี๋ยวเราไปติดที่ผนังกันเลยนะครับ เพื่อนๆเมื่อเราเจาะรูตรงนี้ได้แล้วสองรูตามตำแหน่งที่เรามาร์กไว้เนาะเราก็ใส่พุกตัวนี้เข้าไป นี่เห็นไหมเพื่อนใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะ เราก็ขันเข้าไป แบบนี้นะครับเราก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปนะ เราก็ขันเข้าไป ให้แน่น ขันให้แน่นแบบนี้เลยนะทั้งสองตัว นะครับ เราก็เอาอุปกรณ์ที่เราประกอบไปตัวนี้นะ กดเข้าไปแบบนี้เพื่อนเห็นไหม นี่นะ นี่ เราก็กดเข้าไป นี่เพื่อนเห็นไหมครับมันก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้เมื่อเราใส่เข้าไปตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว เราต้องวางที่นิ่งๆนะเพื่อนๆหมายถึงว่าหามุมที่มันอยู่ริมๆหลบๆไปแล้วพวกนี้เพื่อนก็ทากาวทั้งหมดเลยนะครับให้หมดทุกอันเลยแล้วมันจะเป็นทรงแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนได้อยากได้ยาวกว่านี้ เพื่อนก็ต่อท่อขึ้นมายาวได้นะครับไม่เป็นไรแต่ลุงตุ้ยทำให้ดูประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆเราก็ใส่ พวกเทปต่างๆนี่เข้าไปนะครับ เพื่อนจะให้อยู่มุมไหนโซนไหนเพื่อนก็เลือกเอานะครับ อย่างนี้นะอ่า อย่างนี้เพื่อนเห็นไหม นี่ อ่าส่วนอันใหญ่ อันรูใหญ่ๆอย่างเงี้ยลุงตุ้ยก็ใส่ไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อ่า นี่นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่าเราก็มีที่เก็บพวก ผ้าเทปต่างๆเหล่านี้ นี่เพื่อนเราก็มาห้อย เก็บเอาไว้ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเมื่อเรา วางตำแหน่งได้ถูกต้องแล้วเราก็ใส่ เทปพันสายไว้มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเมื่อเราหยิบใช้งานมันก็จะหยิบได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องไปรื้อไปค้นหาต่างๆนะครับ โอเคคลิปนี้ลุงตุ้ยขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกวันนะครับขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ